สวัสดีวันนี้กับ สาม สูตรดีๆ จากธรรมชาติเพื่อแก้ปัญหาหลุมสิว ฝ้า กระ จุดด่างดำ ริ้วรอยก่อนวัย หน้าที่หมองคล้ำ จะเห็นว่าวัตถุดิบที่เห็นบนหน้าจอหาง่าย ทำง่าย ฟังให้จบกับ สาม สูตรดีๆ ที่ได้จากธรรมชาติ อย่าเพิ่งปิดหนีกัน และอย่าลืมกดติดตามก่อนชมด้วยนะคะ เข้าสู่ขั้นตอนวิธีการทำสูตรหน้าใสไร้สิวฝ้ากระสูตรแรกกันเลยค่ะ เริ่มจากนี่ใช้โยเกิร์ตสูตรธรรมชาติครึ่งถ้วยค่ะ โดยประมาณ และใช้น้ำผึ้งประมาณหนึ่งช้อนชา ใส่ลงไปเลยค่ะ ใช้คำว่าประมาณอาจจะมีมากหรือน้อยกว่านี้ได้ไม่ว่ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการคน คนให้เข้ากัน คนให้เป็นเนื้อเดียวกันทำแบบนี้นะคะ จนกว่าจะเข้ากันค่ะ และพักทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที สูตรนี้ทำเสร็จแล้วถ้าใช้ไม่หมดสามารถเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ดูว่าเข้ากันแล้วพักทิ้งไว้ ห้า นาทีค่ะ สูตรที่สองค่ะ สำหรับสูตรนี้ใช้โยเกิร์ตสูตรธรรมชาติเหมือนกันครึ่งถ้วยค่ะ ใส่ลงไปในส่วนที่เหลือนี้นะคะ และใช้มะนาวหนึ่งช้อนชาเหมือนกันกับสูตรแรกเลยคือครึ่งถ้วย หนึ่งช้อนชาค่ะ หรือบางบ้านอาจจะใส่สองช้อนชาก็ได้นะคะ นี่ของมนช้อนชามันอาจจะดูเล็กนิดนึงมนใส่ไปสองช้อนและคนให้เข้ากัน คนให้เป็นเนื้อเดียวกันและเมื่อเข้ากันดีแล้วค่ะ สามารถที่จะนี่พักทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที แล้วนำไปใช้ได้เลย สูตรนี้สำหรับสูตรที่ใส่มะนาวมนแนะนำให้ทำแค่พอดีใช้ต่อวันนะคะ เพราะวิตามินซีที่ได้จากผักผลไม้สดๆจะเก็บไว้ได้ไม่นานประโยชน์จะเจือจางไปนะคะ เราก็จะพักทิ้งไว้ ห้า นาทีใช้ได้เช่นกัน และสูตรที่สามค่ะ เราจะนำมะเขือเทศ หนึ่ง ผลโดยประมาณนะคะ ผลเล็กผลใหญ่ดูเลือกได้เลยค่ะ และมันก็ทำการคั้นใช้เฉพาะส่วนน้ำได้ประมาณนี้เลย หนึ่ง ผลค่ะ และหลังจากนี้ก็เติมโยเกิร์ตสูตรธรรมชาติลงไปโดยประมาณครึ่งถ้วย ใส่ลงไปเลยค่ะ อาจจะมากหรือน้อยได้นะคะ ไม่ว่ากันค่ะ หลังจากนี้เราก็จะทำการคนให้เข้ากัน คนจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ และพักทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที เสร็จเรียบร้อยสำหรับ สาม สูตรดีๆจากธรรมชาติ เพื่อช่วยรักษาสิว หลุม ฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ หลังจากนี้มนจะมาแนะนำวิธีการใช้เพื่อให้ได้หน้าใสๆมาฟังกันค่ะ
และก็ถึงช่วงเวลาที่มนจะแนะนำวิธีการใช้แล้วค่ะ ก่อนใช้ทั้งสามสูตร มนขอแนะนำก่อนว่าสูตรไหนนี่เหมาะกับใคร สูตรแรกน้ำผึ้งโยเกิร์ตค่ะ สูตรนี้เหมาะสำหรับสาวๆหรือใครก็ตามที่โดนแดดจ้าออกแดดบ่อย สูตรนี้ช่วยลด ใบหน้าหมองคล้ำช่วยลดริ้วรอยที่เกิดจากแสงแดดค่ะจะช่วยทำให้หน้าที่มีปัญหาหมองคล้ำขาวใส นุ่มน่าสัมผัสสำหรับสูตรแรกค่ะสูตรมะนาวโยเกิร์ตสูตรนี้เหมาะสำหรับสาวๆหรือใครก็ตามที่มีปัญหาสิวฝ้ากระสูตรนี้ช่วยลดปัญหาแห่งการเกิดริ้วรอยแห่งวัยคนที่เป็นสิวนี่นะคะช่วยลดปัญหาจากแบคทีเรียอันเป็นต้นเหตุของการเกิดสิวได้มนบอกเลยว่าสูตรนี้ดีจริงค่ะช่วยทำให้จุดด่างดำหลุมสิวฝ้าและกระจางลงสูตรนี้ใช้ได้ทำได้ดีจริงค่ะและสูตรมะเขือเทศโยเกิร์ตค่ะสูตรนี้เหมาะสำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาหน้าแห้งหน้าไม่เต่งตึงสำหรับช่วงหน้าหนาวแบบนี้ค่ะสาวๆที่มีปัญหาหน้าแห้งมนบอกเลยว่าสูตรนี้ช่วยทำให้ผิวกลับมาเปล่งปลั่งเต่งตึงช่วยลดริ้วรอยแห่งวัยช่วยทำให้หน้าที่มีปัญหาแห้งกลับมาเต่งตึงสูตรนี้นอกจากจะช่วยให้เต่งตึงแล้วยังช่วยขาวใสได้ในแบบที่สาวๆต้องการสูตรธรรมชาติค่ะและก็เข้าสู่ขั้นตอนวิธีการใช้กันแล้วนะคะอันดับแรกเลยจะต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนค่ะนี่มันก็ล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากล้างหน้าสะอาดแล้วทุกๆครั้ง เราก็สามารถใช้ได้เลยใช้ก่อนนอนนะคะเวลาใช้มนขอใช้เป็นสูตรมะเขือเทศละกันเนาะเพราะว่าหน้ามนไม่มีปัญหาอะไรมนก็จะใช้ร่วมกับนี่ สำลีนะคะใช้วิธีการพอกลงไปเลยค่ะป้ายอ๋อ ป้ายแบบนี้ค่ะ สูตรนี้ถ้าทำเวลาที่เราทำแนะนำให้ใช้ระหว่างวันให้หมดนะคะเวลาที่เก็บเราจะเก็บได้ แค่เช้าเย็นแค่นั้นเองมันจะไม่สามารถเก็บได้ในระหว่างวันจริงๆเขาจะไม่เสียนะคะแต่ว่าวิตามินและส่วนผสมดีๆที่อยู่ในมะเขือเทศนี่นะคะ มันจะด้อยประสิทธิภาพลงไปวิธีการใช้เราจะทำแบบนี้ค่ะและทำการนวดเหมือนเดิม นวดได้หมดเลยค่ะสำลี นวดแบบนี้ ประมาณ สองถึงสาม นาทีทุกส่วนเลยนะคะสามารถที่จะนวดได้เว้นบริเวณใต้ดวงตาไว้นิดนึงค่ะ ทำแบบนี้ จนกระทั่งทั่วใบหน้า เราก็จะทำการนวดแบบนี้นะคะจนทั่วใบหน้ายกกระชับได้ด้วยค่ะ มนบอกเลยว่ามันเป็นสูตรธรรมชาติที่เราไม่ต้องลงทุนแพงๆนะคะแล้วเราก็จะพอกทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ สามสิบ นาที และส่วนผสมที่เหลือในถ้วยนี้นะคะ ถ้าเหลือมนแนะนำให้ใช้กับผิวกาย ผิวตัวได้เลย ช่วยยกกระชับได้ดีมากค่ะ แล้วเดี๋ยวมนขอเวลาไปล้างหน้าก่อนนะคะ ของมนมนบอกเลยว่ามันเป็นสูตรที่ได้จากธรรมชาติและดีจริงค่ะ หลังจากที่ใช้ทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมบำรุงหน้าด้วยวิตามินซีเซรั่มและตามด้วยค่ะครีมบำรุงทุกๆครั้งสำหรับมนมนใช้ตัวนี้เลยค่ะ ใช้หลังนี่หลังจากที่ไม่ว่าเราจะทำอะไรกับหน้า หรือว่าหลังล้างหน้า วันละ หนึ่งถึงสอง หยดค่ะหยดป้าย และนวดเป็นประจำทุกวัน อย่าลืมว่าเราทุกคนนะคะ ควรจะดูแลตัวเองให้ได้มากที่สุด วิตามินซีตัวนี้นอกจากจะได้นี่ มีความหอมแล้วนะคะ ยังช่วยบำรุงได้ดีด้วยจริงๆ สังเกตได้เลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มนด้วยนะคะ